ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ตื่นมาตั้งแต่เช้ามาดันไปแล้วรอบนึงค่ะ
สีสันสวยงาม
แล้วทีนี้เพื่อนบ้าน มาขุดเอารถออก
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนไปตาม
ก่อน
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
ฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
พากันตื่นแต่เช้าไปดันหิมะกันสองตายายที่บ้านของตัวเองก่อนค่ะ แล้วทีนี้ตื่นมามาเห็นรถของเพื่อนบ้าน
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
อยู่ใต้หิมะ จมหิมะอยู่แต่ว่าไม่กล้ามาขุดออกให้เขาแต่เช้าแต่ทีนี้พอดีเข้าไปในบ้าน
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ไม่รู้เพื่อนบ้านออกมาตั้งแต่ตอนไหน
ตก ปลารักในการผจญภัย
มาขุดเอารถออกไปก่อน ไม่ได้ภาพนั้นมาฝากพี่ๆน้องๆแต่ก็เห็นกันเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะว่าเราอยู่กันสภาพแบบไหน
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
เห็นไหมคะ อยู่ในท่ามกลางหิมะค่ะพี่ๆน้องๆทุกคลิปทุกคลิปนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงฤดูใบไม้ผลิแต่ที่นี่มันจะผลิได้ไหมพี่น้องจ๋า <laughs> ขอหัวเราะเถอะ <laughs> ทำไมยายสนถึงหัวเราะ มันฤดูใบไม้ผลิจะเข้ากลางฤดูใบไม้ผลิมันยังไม่ถึงฤดูร้อนเลยเอ้ยไม่มันยังไม่มีใบไม้ผลิขึ้นมาค่ะพี่ๆน้องๆ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรัก
แล้วเราจะเห็นใบไม้ผลิไปอีตอนไหนพอใบไม้ผลิก็เป็นฤดูร้อนแล้วอีทีนี้
เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์
ฤดูร้อนก็จะสั้นมากมีแต่ฤดูหนาวแหละอีทีนี้พี่น้อง
ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
ฤดูหนาวยาวมากกว่า
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
ทุกฤดูเลยค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่า
นด์ ดินแดน
อุ้ยหิมะสวย
ที่อบอุ่น
เพราะว่าช่วงนู้นเนาะค่ะพี่ๆน้องๆช่วง
งดงาม ฟินแล
ตุลามันก็หนาวอุ๊ยจมไปเลย
นด์
เห็นไหมคะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
โอ้โหไหล หิมะเยอะไปหมดค่ะพี่ๆน้องๆ เราจะอยู่กันแต่อย่างกันนี้แหละค่ะช่วงนี้จะเห็นยายสนอยู่แต่ในกองหิมะก่อนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าเรายังไม่ถึงหน้าร้อนกันเลย บ้านอื่นเมืองอื่นหิมะเขาละลายหมดแล้วเขาได้เก็บผักตกปลาตักปลากันแล้วแต่บ้านยายสนยายสนเคยบอกหลายๆคลิปว่าปลายเดือนเมษาเนาะค่ะเนาะจะได้ไปตักปลาตอนนี้ก็ รอค่ะรอหิมะละลายมันไม่ละลายพี่น้องมันมีแต่ตกมาเพิ่มนี่นะ ดันหิมะทุกวันละพี่น้องเอ้ยสองตายายทุกวันเลยแล้วก็เพื่อนบ้านด้วย ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อค่ะพี่ๆน้องๆทำไมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งรำคาญกันเราอยู่ในตาม ธรรมชาติเนาะค่ะเราอยู่กับธรรมชาติเราอยู่ชนบทแล้วเราก็อยู่ กับสิ่งแวดล้อม เราอยู่กับสิ่งแวดล้อมจริงๆค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าอยู่ที่นี่หนาว อยู่ฟินแลนด์นี่หนาวหนาวกว่าที่อื่นเลยล่ะค่ะ หนาวสุดๆ อันนี้ยายสนยังอยู่ภาคกลางนะคะ ถ้าภาคเหนือสุดๆ ยิ่งแต่หนาวกว่านี้ค่ะ พี่ๆน้องๆ แต่บางครั้งก็ อยู่ภาคกลางก็จะหนาวกว่า ภาคเหนือก็มีมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปเนาะค่ะ หิมะเยอะท่วมไหนท่วมหนึ่งเลยค่ะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวยายสนจะนั่งให้ดูนั่งว่า สภาพของหิมะช่วงนี้มันถึงช่วงไหนเนาะค่ะ อันนี้ตรงร่องทางเดินของเพื่อนบ้านที่เดินไปห้องซาวน่า เห็นไหมคะ มันก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ พี่ๆน้องๆ สนุกกันค่ะ สนุกอยู่ที่นี่สนุกสนุกกับธรรมชาติ สนุกกับบรรยากาศ สนุกกับสิ่งแวดล้อมค่ะพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวหิมะละลาย เดี๋ยวเราเข้าป่ากันเนาะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าป่ากัน อันนั้นก็จะสนุกไปอีกระดับหนึ่งค่ะ พี่ๆน้องๆ อยู่ที่นี่อุดมสมบูรณ์ค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้ค่ะ พี่ๆน้องๆ พวกเห็ดพวกปลาอยู่ที่นี่จะหากินง่ายค่ะอันนู้นคุณตาก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่กันอย่างกันนี้แหละค่ะ ชีวิตของคนชนบทอยู่กับกองฟืน แต่ละวันแต่ละวันอยู่กับหิมะอยู่กับกองฟืน บรรยากาศตอนนี้สวยจริงๆค่ะ พี่ๆน้องๆ ทั้งสวยทั้งหนาว วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่-3ค่ะพี่ๆน้องๆ ถ้า-3นี่ก็ถือว่ากำลังหายใจสะดวกหายใจสบายเนาะค่ะ ทำไมถึงบอกว่าหายใจสะดวกหายใจสบาย ถ้าว่าติดลบมากๆค่ะ พอเดินออกมาน่ะ ช่วงจมูกเรามันจะบีบตัวเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็หายใจ มันหนาวความหนาวมันหนาวมากๆยังบางทีน่ะยายสนรู้สึกเหมือนจะอ้วกน่ะพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวจัดแรงกดอากาศมันหนาวเราก็รับอากาศตรงนั้นไม่ไหวเนาะค่ะพี่ๆน้องๆ อันนี้อุณหภูมิ-3ยายสนกำลังหายใจสะดวกเลยค่ะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะ พวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆ อยู่กับเพื่อนบ้านเราอยู่กันสองหลังมีอะไรเราก็แบ่งกันกิน เวลายายสนทำกับข้าวเขาก็แบ่งเราก็แบ่งให้กันกินค่ะ เขาทำขนมปังก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างกันนี้เพราะว่าเขาจะมีเตาของเขาเนาะค่ะ เตาใหญ่ของเขาทำขนมปังก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เขาก็เอาไปให้ยายสนค่ะพี่ๆน้องๆ ในช่วงที่ยายสนมาอยู่ใหม่ๆนะคะ ยายสนเอากับข้าวมาให้เขากิน เขาไม่กล้าเอาเขาไม่กล้าเอาทำไมถึงบอกว่าเขาไม่กล้าเอา เพราะว่าอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะเขาไม่เคยให้อะไรกันกินค่ะเขาไม่ค่อยนอกจากญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรอย่างกันนี่เขาไม่ค่อยให้อะไรกันกินแล้วทีนี้ยายสนทำอาหารไทยค่ะทำกับข้าวจืดๆอะไรอย่างกันนี้น่ะยายสนทำแล้วก็เอามาให้เขากินอย่างเป็นพวกผัดไทยพวกอะไรผัดเปรี้ยวหวานอะไรอย่างกันนี่ยายสนจะเอามาให้เขากินค่ะ แล้วทีนี้เขาไม่กล้ากินเขาบอกสามีเธอไม่ว่าเหรอ ยายสนก็เลยบอกเขาว่าสามีฉันไม่ว่าเพราะว่าสามีฉันไปไทยบ่อยแล้วเขารู้ว่าประเพณีของไทยเราน่ะอยู่กันแบบไหน นั่นแหละเขาถึงกล้ากินอาหารของเราที่เราเอามาให้เนาะค่ะเขาเกรงใจนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนไปเลยคือว่าเวลาเขาทำอะไรเขาเอามาให้ยายสนยายสนทำอะไรก็มาแบ่งกันกินค่ะเราแบ่งกันกินค่ะพี่ๆน้องๆในช่วงหน้าร้อนนะคะ เราจะไม่เดิน <laughs> ทางแค่นิดเดียวบางทีเรายังไม่เดินเลยเราเดินลัดรั้วมาตรงนี้นะอันนี้จะเป็นแปลงผักของยายสนนะคะเราจะเดินลัดรั้วมากินด้วยกันค่ะอันนั้น ช่วงตรงนั้นจะเป็นเห็นไหมคะอันนั้นจะเป็นชิงช้าของเขาไว้ นั่ง กินกาแฟดื่มกาแฟอะไรกันตากแดดอาบแดดกันเนาะค่ะพวกเราก็มากินด้วยกันดื่มด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆอยู่ที่นี่เราอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเราก็อยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องค่ะพี่ๆน้องๆยายสนถึงบอกว่ายายสนไม่เหงายายสนอยู่ที่นี่ห่างไกลกับเพื่อนฝูงแต่อยู่ที่นี่ยายสนมีเพื่อนบ้านที่ดีค่ะพี่ๆน้องๆพ่อบ้านของยายสนก็อยู่ฝั่งนู้น ทำกันตั้งแต่เช้าค่ะพี่ๆน้องๆพวกยายสนตื่นมาตั้งแต่เช้า ตี 5คุณตาก็ตื่นแล้วตื่นมาดื่มกาแฟพวกยายสนก็ตื่นมาแต่เช้าก็มาทำกันแต่เช้าค่ะพี่ๆน้องๆ แต่เพื่อนบ้านบอกว่าวันนี้ฉันนอนตื่นสายมากเลยเพราะว่าจะนอนดึกค่ะ ยายสนก็นั่งดูเขาว่าเมื่อไหร่เขาจะตื่นพอดี พอเขาออกมาก็เลยไม่ทันเขาที่ว่า มาขุดเอารถออกตอนแรกเขาบอกว่าส้นทำไมเธออยากได้ภาพสวยๆทำไมเธอไม่ขุดออกเองเลย <laughs> ไม่กล้าค่ะ <laughs> ดูกองนี้ค่ะท่วมหัวเลยแล้วทีนี้เขาดันตรงนี้จะเป็นซอยค่ะ ตรงนี้จะเป็นซอยแต่เขาดันก็แบบไม่เกรงใจเราเลย เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นซอยหลังบ้านยายสน เป็นซอยหลังบ้านยายสนแล้วทีนี้เพื่อนบ้านที่ว่าอยู่ในซอยเนาะค่ะเนาะ ก็จะเดินไปเมืองหรือว่าไปไหนเนาะค่ะข้ามไปป้ายรถเมล์แล้วมันจะมีเดินข้ามทางรถไฟได้ตรงนี้แล้วทีนี้เขาดันหิมะมากองเบ้อเร่อเลยค่ะเขาดันมาจุกทางเราเอาไว้ แล้วทีนี้คนจะเดินก็เดินยาก คนจะเดินก็ได้เลาะเอากองนี่แหละค่ะกองหิมะนี้ไป ช่วงนู้น ช่วงแอบแอบป่านู่นนะคะ ควรที่จะดันก็จะดันไปไว้ที่ว่า ริมริมสักนิดนึงก็ได้แต่ทีนี้เขาไม่ดันริม เขาดันดักไปเลยค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้ น้องๆลูกๆหลานๆเขาไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าเขาก็เดินไปขึ้นรถเมล์เขาก็เดินยาก อันนี้จะเป็นซอยบ้านยายสนค่ะพี่ๆน้องๆซอยหลังบ้านยายสนที่ว่ามาบ้านเพื่อนบ้านตรงนี้ คนที่มาดันหิมะนะคะก็ไม่ดูว่าจงทางไว้ให้เราเดินสักนิดสักหน่อยมั่งก็ดี นี่แหละค่ะชีวิตบ้านๆของพวกเราเราจะอยู่อย่างกันนี้แหละค่ะในดงหิมะแบบนี้แหละค่ะ ยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย ช่วงนี้ก็ดูหิมะกันไปก่อนค่ะพี่ๆน้องๆหิมะละลายเราก็ค่อยว่ากัน อีกบรรยากาศหนึ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวยายสนอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
มีแสงแดดแต่ก็หนาวเหมือนกันค่ะ มือแดงหมดแล้ว
สีสันสวยงาม
เฮ้ยป้า
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ไปแล้วเพื่อนบ้านก็ไปแล้วไปตลาด
ฤดูกา
ของยายสนก็ตู้เย็น
ล และวันเวลา
ตู้เย็นมีแต่ไฟพี่น้อง <laughs> ขี้เกียจไปตลาดทำไมถึงบอกว่าขี้เกียจไปตลาด
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
เอาของมาจากไทยนะพี่ๆน้องๆค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
เราเอาของมาจากไทยก็กิน งัดแต่ของเอามาจากไทยนั่นแหละกิน
ตก
<laughs> กินมาอาทิตย์กว่าจะ 2 อาทิตย์แล้วค่ะพี่ๆน้องๆ
ปลารักในการผจญภัย
ขี้เกียจไปตลาดก็มันติดลบแล้วทีนี้เรามาจากเมืองไทยใหม่ๆเราก็
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
อยู่กับความอุ่นมาเนาะ เราอยู่กับความอุ่นพอมาเจอความหนาวแม้พี่น้องเอ้ยปรับตัวไม่ได้หนาวอยู่เด้อ <laughs> หนาวอีหลีได้พี่น้องหนาวอีหลีอีหรอ <laughs> กลับมาใหม่ๆแม่อุณหภูมิ-7วันนั้นอุณหภูมิ-17ค่ะพี่ๆน้องๆยายสนเอากระเป๋าน้ำร้อนน่ะมานอนกอด อยู่ไม่ได้เจ็บไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวเลยค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าอยู่ในบ้านก็หนาว หนาวแทบเอาไม่อยู่นะยายสนได้ต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาใส่กระเป๋าน้ำร้อนนะคะมานอนกอดเอา
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
อุ้ยตอนนี้ สภาพอากาศสวยมากค่ะพี่ๆน้องๆนี่แหละค่ะอยู่บ้านนอกคือเก่า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก
และหลงรัก เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่ๆน้องๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม